เห็นเนื้อผมเขาไหมจับ สองวิธีหนึ่ง และ สอง หนึ่งและสอง จอนขวาใช้ทีละครึ่งหน้า เดี๋ยวรายละเอียดตอนบ่ายก็คุยกันนะครับเนี่ยเราอย่ากินเข้าไปในเนื้อผมนะจิกเข้าไปเงี้ย กันจรโค้งออกมาเนี่ยจิกเข้าไปครึ่งหนึ่งก่อนครึ่งหน้าครึ่งหน้าปัตเตอร์เลียนตัวเนี้ยตัวกันขอบนิดเดียวปึ๊บ แล้วก็คว้านลงด้านล่างครับให้มีลักษณะมนมนเป็นรูปสระอาเนี่ยเห็นไหม แล้วก็ดันเข้ามา ผมเจ็บไหม
ไม่เจ็บ
เห็นไหมครับเป็นรูปทรงยัง ข้างนี้ ดันเข้าไปครับดัน ใช้มุมแล้วจับแบบที่สอง คว้านมา ใช้แค่มุมนะครับเราอย่าไปใช้เต็มหน้าปัตเตอร์เลียนยืดมา เสร็จแล้วจับแบบนี้ คว้านไปเชื่อมนี่จุดเชื่อม ตีเส้นเห็นเส้นไหมเห็นยัง อันนี้กันลงมาตามขอบทรงนี้ครับ
อืม
เชื่อมจากตรงนี้ลงมาทีละครึ่งหน้าครึ่งหน้าปัตเตอร์เลียนดันลง เจ็บไหม
ไม่เจ็บครับ
ของใหม่เนี่ย นิดหนึ่งนิดหนึ่งนิดหนึ่ง ก็ดันเข้า ตีกรอบให้ได้เสร็จแล้วเราค่อยใช้มีดโกนซ้ำ
วงการมีดโกน
มาด้านนี้ต่อครับมาด้านนี้ต่อ ด้านนี้เหมือนกันครับเหมือนเดิม จิกเข้าไปครึ่งหน้าปัตเตอร์เลียนครับจิกเข้าไป mark ปุ๊บ เนี่ย mark ไว้ก่อน เห็นไหมแล้วก็คว้าลงด้านล่างคว้าลงมานะอย่าไปกันตรงๆนะมันจะไม่สวย ให้เป็นลักษณะเหมือนรูปตัวสระอานะครับเหมือนกอไก่นึกออกไหม เนี่ยเหมือนกอไก่ไหม
อืม
โค้งให้มันสวยต่อเนื่องให้เชื่อมกันให้ได้ ตรงนี้มีส่วนสำคัญถ้าลูกค้าออกจากร้านมันจะมองเห็นชัดนะครับตรงนี้ แต่ที่จะชัดขึ้นก็คือต้องใช้มีดโกนซ้ำตรงจร มันจะเห็นชัดขึ้น ดันเข้าแล้วก็คว้านไปทางนี้ครับ เสร็จแล้วก็คว้านกลับมา อย่าให้เลยตีนผมเข้าไปนะ ตีเส้นให้เชื่อมกัน เสร็จแล้วคว้านลงด้านล่างครับตรงนี้ต่อเชื่อมลงมา ดันออก ไม่เจ็บนะบุ๋ม เสร็จแล้วหลังจากนั้นมีดโกนซ้ำ แล้วก็ขึ้นข้างบนต่อในการขั้นตอนต่อไปคือตัดด้านบนเดี๋ยวขึ้นทรงเราค่อยคุยกัน อันนี้คือการใช้หวีเล็กและหวีใหญ่ในการสร้างกรอบทั้งหมดในการที่เราฝึกแล้วก็ใช้ตัวนี้ด้วยเดี๋ยวตอนบ่ายเรามาฝึกตรงนี้กันต่อ แล้วก็มีดโกนด้วยพรุ่งนี้เรียนทั้งวันนะ โอเคครับ บุมยังไม่เสร็จนะเนี่ย